ทั้งนี้ต้องบอกนะคะว่าประเด็นที่ว่าอิหร่านเนี่ยเข้าใกล้ที่จะได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นข้อถกเถียงใหญ่นะคะในความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านมาโดยตลอดนะคะกองทัพอิสราเอลเนี่ยบอกว่าข้อมูลข่าวกรองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่ามีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในความพยายามของอิหร่านในการผลิตส่วนประกอบของอาวุธที่ดัดแปลงเพื่อระเบิดนิวเคลียร์ อิสราเอลเนี่ยเอาเรื่องที่อิหร่านใกล้จะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้มาเป็นข้ออ้างในการที่เปิดฉากโจมตีอิหร่านเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะบอกว่าเป็นการโจมตีเชิงป้องกันตัวเนทันยาฮูเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันเราย้อนไปฟังเสียงกันค่ะ
Years, Iran has produced enough highly enriched uranium for nine atom bombs. Nine. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival.
ซึ่งพอฝั่งของอิสราเอลนะพูดถึงเรื่องที่ว่าอิหร่านใกล้ที่จะได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะคะบอกว่าเป็นสาเหตุเนี่ยแหละว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้อิสราเอลเนี่ยต้องโจมตีเชิงป้องกันเนี่ยมันก็มีคำถามจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญอยู่เหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเคนซี่ดาเวนพอร์ตนะคะเป็นผู้อำนวยการด้านนโยบายไม่แพร่ขยายอาวุธของ Arms Control Association ในสหรัฐเธอให้สัมภาษณ์นะคะกับ บี บี ซี บอกว่าเนทันยาฮูเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แสดงหลักฐานที่ชัดเจนที่ว่าอิหร่านเนี่ยใกล้จะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วตามที่กล่าวอ้างนะคะก็ตั้งคำถามกับหลักฐานจากฝ่ายอิสราเอลด้วยเช่นกันส่วนไทม์ไลน์เรื่องโอกาสในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านที่สหรัฐเปิดเผยอย่างเป็นทางการครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยแอนโทนีบลิงเคนนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในเวลานั้นเนี่ยใต้รัฐบาลไบเดนเนี่ยบอกว่าอิหร่านจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในการได้ยูเรเนียมเสริมสมรรถนะที่มีความบริสุทธิ์ร้อยละเก้าสิบเพียงพอให้ได้วัสดุแตกตัวที่จำเป็นสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามค่ะสำนักข่าว เอ บี ซี News เนี่ยรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยนะคะเขาประเมินว่าหากอิหร่านต้องการผลิตยูเรเนียมเกรดอาวุธให้เพียงพอจริงๆเนี่ยมันไม่น่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์น่าจะต้องใช้เวลาหลายเดือนไปจนถึงสองปีกว่าที่จะผลิตหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้ได้จริงๆ แล้วก็เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ทุสซี่กับบาร์ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยก็เคยสรุปกับวุฒิสภานะคะบอกว่าอิหร่านเนี่ยไม่ได้กำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์และผู้นำสูงสุดของอิหร่านยังไม่ได้อนุมัติโครงการอาวุธนิวเคลียร์ที่ระงับไปเมื่อปี สองพันสาม แต่ปรากฏว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทรัมป์เนี่ยถูกนักข่าวถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ทรัมป์เนี่ยบอกว่าเขาไม่สนใจไม่แคร์กับเรื่องที่กับบาสพูดนะคะเขาบอกว่าเขาคิดว่าอิหร่านเนี่ยใกล้จะมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วอย่างยิ่งนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์ได้พูดกับนักข่าวนะคะใช้คำว่าใกล้จะมีอาวุธนิวเคลียร์แล้ว ซึ่งพอทรัมป์พูดแบบนี้เนี่ยนะคะกับบาสเนี่ยก็บอกว่าเธอและทรัมป์เนี่ยจริงๆก็คือเข้าใจตรงกันนั่นแหละก็คืออิหร่านเนี่ยใกล้จะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แล้วบอกว่าถ้อยแถลงของเธอก่อนหน้านี้เนี่ยถูกตีความผิดไป ส่วนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ เนี่ยได้ผ่านมติที่ระบุว่าอิหร่านละเมิดข้อตกลงไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และได้ลักลอบสะสมยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ การลงมตินี้เกิดขึ้นหลังมีรายงานของ ไอ เอ อี เอ เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านั้นนะคะบอกว่าอิหร่านเนี่ยล้มเหลวในการชี้แจงที่มาที่ไปของวัสดุนิวเคลียร์และกิจกรรมที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์บางประเภท พร้อมแสดงความกังวลเกี่ยวกับคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านค่ะซึ่งซึ่งยูเรเนียมเสริมสมรรถนะเนี่ยสามารถนำไปใช้ผลิตเชื้อเพลิงในเครื่องปฏิกรณ์และอาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วยโดย ไอ เอ อี เอ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยอิหร่านมียูเรเนียมที่มีความบริสุทธิ์ร้อยละหกสิบมากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม ราฟาเอล กรอสซี่ ผู้อำนวยการ ไอ เอ อี เอ บอกว่า ไอ เอ อี เอ เนี่ยได้ขอคำอธิบายจากอิหร่านเรื่องการมีอยู่ของยูเรเนียมเหล่านี้นะคะแต่ว่าอิหร่านเนี่ยไม่ยอมให้คำตอบแล้วก็ยังพยายามเคลียร์สถานที่ต่างๆที่ทำให้ ไอ เอ อี เอ เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบกิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ดีนะคะทางอิหร่านเนี่ยตัวทางการอิหร่านเขายืนยันมาตลอดนะคะบอกว่า โครงการนิวเคลียร์ของเขาเนี่ยมีเป้าหมายเป้ามีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในกิจการพลเรือนนะคะแล้วก็พอ ไอ เอ อี เอ ออกมติแบบนี้มาเนี่ยอิหร่านก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้โดยบอกว่าไม่ได้พยายามสร้างอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็บอกว่ามติของ ไอ เอ อี เอ เนี่ยเป็นเรื่องการเมือง และล่าสุดนี้เองนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยผอ.ของ ไอ เอ อี เอ เนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น นะคะบอกว่าหลักฐานที่ ไอ เอ อี เอ รวบรวมได้เกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้เป็นเหตุผลในการดำเนินการทางการทหารใดๆได้ โดยกรอสซี่เนี่ยเขาบอกว่าการดำเนินการทางทหารไม่ว่าจะมาจากที่ไหนๆก็ตามเนี่ยมันมาจากการตัดสินใจทางการเมืองไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ ไอ เอ อี เอ เนี่ยได้กล่าวไปนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงโครงการที่เป็นระบบในอิหร่านในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็พอพิธีกรของ ซี เอ็น เอ็น เขาถามนะคะเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะคะ ถึงผลลัพธ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหากว่าสหรัฐเนี่ยโจมตีโครงการโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ดินของอิหร่านนั่นก็คือโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมฟอร์โดเนี่ย เอ่อผอ. ไอ เอ อี เอ เนี่ยมีความกังวลอย่างไรต่อผลลัพธ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะเขาก็ตอบว่ามันก็ควรกลับไปใช้วิธีทางการทูตในการที่จะเดินหน้าแก้ปัญหานี้ค่ะ อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะคะในฝั่งของสหรัฐรวมถึงข้อถกเถียงนะคะเกี่ยวกับว่าโครงการนะคะ นิวเคลียร์เนี่ยของอิหร่านเนี่ยมันเดินหน้าไปถึงจุดไหนนะคะแล้วก็ใกล้หรือยังนะคะใกล้มากน้อยแค่ไหนที่อิหร่านเนี่ยจะได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์นะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็มีความไม่ชัดเจนอยู่นะในข้อมูลที่ตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายออกมาอ้างกันนะคะว่ามันยังไม่มีข้อมูลใดที่ชี้ชัดได้อย่างจริงจังณเวลานี้นะคะก็อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ยังต้องติดตามกันต่อแต่ขณะเดียวกันนะคะนอกจากท่าที ของ ฝั่งสหรัฐแล้วเนี่ยเราไปดูสถานการณ์ที่หน้างานนะคะสถานการณ์ในอิหร่านแล้วก็สถานการณ์ในอิสราเอลเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการโจมตีทางอากาศระหว่างกันยังดำเนินอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยก็คือจะเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะเริ่มเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วเนี่ยความรุนแรงระหว่างกันเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลงค่ะ โดย ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลเนี่ยนะคะระบุว่าได้โจมตีสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งรวมถึงเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ไม่ทำงานในเมืองอารักซึ่งเป็นที่ผลิตพลูโตเนียม โดยกองทัพอิสราเอลเนี่ยยังได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการโจมตีเครื่องปฏิกรณ์ที่ไม่ทำงานในอารักออกมาด้วย แต่ว่าทางนี้นะคะมีรายงานจาก บี บี ซี ถึงสถานการณ์ในอิหร่านตอนนี้เช่นกันนะคะโดยเป็นการอ้างอิงกลุ่มรณรงค์เพื่อสิทธิด้านดิจิทัลนะคะที่บอกว่ารัฐบาลอิหร่านเนี่ยได้ปิดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในหลายพื้นที่ของประเทศเพื่อจำกัดการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วโดยมีแอนกรุ๊ปนะคะเป็นกลุ่มรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนอิหร่านเนี่ยบอกว่านี่เป็นการปิดกั้นอินเทอร์เน็ตครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ร้ายแรงยิ่งกว่าตอนปี สองพันสิบเก้า ที่มีการประท้วงใหญ่นะคะในอิหร่านด้วยซ้ำโดยรายงานระบุนะคะบอกว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในอิหร่านเนี่ยลดลงนะคะแต่ว่าไม่ได้ถูกบล็อกโดยสมบูรณ์ทั้งหมดนะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยดูเหมือนว่าการเข้าถึงบริการประเภท วี พี เอ็น ต่างๆนะคะเพื่อที่จะเข้าถึงเว็บไซต์ที่อยู่ต่างประเทศนะคะเข้าถึงเว็บไซต์ต่างชาติเนี่ยแบบนี้เนี่ย เอ่อเหมือนจะถูกบล็อกนะคะใช้การได้ช้าลงมากๆนะคะแต่ว่าการเข้าถึงพวกบริการต่างๆเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นของในประเทศเองเนี่ยยังคงใช้งานได้ โดย Bloomberg เนี่ยรายงานนะคะบอกว่ารัฐบาลอิหร่านเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าจำเป็นต้องปิดกั้นเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์จากอิสราเอลค่ะ ทั้งนี้นะคะตั้งแต่อิสราเอลเริ่มโจมตีเนี่ยกลุ่มสิทธิมนุษยชนอิหร่านบอกว่ามีผู้เสียชีวิตในอิหร่านแล้วอย่างน้อย หกร้อยสามสิบเก้า คนทั่วประเทศ ส่วนสถานการณ์ในอิสราเอลนะคะวันนี้เนี่ย ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นหลายจุดบนถนนสายหนึ่งในเมืองเบียเชบาทางตอนใต้ของอิสราเอลใกล้กับศูนย์เทคโนโลยีที่มีออฟฟิศของ Microsoft ตั้งอยู่หลังจากที่ขีปนาวุธของอิหร่านถล่มในจุดที่ใกล้กับตัวของศูนย์เทคโนโลยีดังกล่าวนะคะ อิสราเอลเนี่ยบอกว่า มีผู้บาดเจ็บนะคะห้ารายแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าฝั่งของอิหร่านเนี่ยยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเรื่องรายงานการโจมตีล่าสุดที่เกิดขึ้นในอิสราเอลค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่โรงพยาบาลโซโลกะในเมืองเบียเชบาของอิสราเอลเสียหายจากขีปนาวุธของอิหร่านแล้วก็มีรายงานผู้บาดเจ็บมาเนี่ยสี่สิบคนนะคะจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทั่วโลกเขาจับตาเหมือนกันนะคะว่าอิสราเอลเนี่ยจะนำเรื่องนี้นะคะมาเป็น เหตุนะคะเป็นเหตุผลในการที่จะกดกดดันสหรัฐเนี่ยให้ดำเนินการ ทางการทหารกับอิหร่านหรือไม่นะคะก็เป็นเรื่องที่ถูกจับตาอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีข้อมูลนะคะจากฝั่งของอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเนี่ยที่ ให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะฝั่งของอิหร่านเนี่ยบอกว่าเป้าหมายการโจมตีเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เป็นเป้าหมายทางการทหารที่อยู่ใกล้เคียง โดยอับบาส อาลักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเนี่ยได้ออกแถลงการผ่าน X ค่ะบอกว่าคลื่นระเบิดเนี่ยทำพื้นที่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายเล็กน้อยแล้วก็บอกว่ามีการอพยพคนส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลโซโรกะเนี่ยออกไปแล้วนะคะโดยอ้างว่านี่เป็นโรงพยาบาลที่ใช้รักษาทหารอิสราเอลที่บาดเจ็บจากการไปร่วมในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกาซาเขาบอกว่าในกาซาเนี่ยร้อยละเก้าสิบสี่ของโรงพยาบาลเนี่ยถูกอิสราเอลทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายไป โดยรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเนี่ยบอกว่าอิสราเอลเนี่ยคือฝ่ายเริ่มการนองเลือดนี้นะคะไม่ใช่อิหร่านแล้วก็บอกว่าอาชญากรสงครามอิสราเอลต่างหากที่มุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้เนี่ยมีชาวอิหร่านผู้บริสุทธิ์หลายร้อยคนเนี่ยถูกอิสราเอลสังหารอย่างเลือดเย็นนับตั้งแต่เปิดฉากทำสงครามกับอิหร่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าฝ่ายอิสราเอลนะคะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยอิสราเอลกัตส์เนี่ยบอกว่า อิหร่านเนี่ยจงใจยิงโรงพยาบาลนี้นะคะโดยเขาบอกว่าคาเมเนอีเนี่ยได้ประกาศอย่างเปิดเผยว่าต้องการให้อิสราเอลถูกทำลายแล้วก็อ้างว่าผู้นำสูงสุดอิหร่านนั่นแหละเป็นคนออกคำสั่งให้ยิงโรงพยาบาล โดยอิสราเอลกัตเนี่ยพูดนะคะบอกว่าคาเมเนอีเนี่ยไม่ควรได้รับอนุญาตให้อยู่ได้อีกต่อไป ส่วนเนทันยาฮูนะคะนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยเมื่อวานก็ลงพื้นที่ใกล้กับโรงพยาบาลก็ถูกนักข่าวถามค่ะถึงเรื่องรายงานที่มีออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยว่าอิสราเอลมีแผนในเรื่องของการปลิดชีพคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านเนี่ยนะคะ เนทันยาฮูเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่ควรมีใครได้รับการยกเว้นแล้วก็ยังพูดถึงทรัมป์อีกด้วยนะคะบอกว่าเขาเนี่ยซาบซึ้งกับการตัดสินใจใดๆก็ตามของทรัมป์แล้วก็ย้ำว่าความเป็นพันธมิตรระหว่างอิสราเอลแล้วก็สหรัฐเนี่ยมีความแข็งแกร่งเราไปฟังเสียงเนทันยาฮูกันค่ะ
אני הנחיתי שאף אחד אינו חסין. אני מעדיף לא לעסוק בכותרות, לתת למעשים לדבר. אני חושב שבמלחמה צריך לברור את המילים בקפידה ואת המעשים בדייקנות. אני אמרתי שאנחנו נעשה כל מה שצריך בכוחות עצמנו כדי להגן על עצמנו, ויש לנו את היכולת לעשות הכל. אבל אנחנו גם מעריכים כל החלטה שהנשיא טראמפ יקבל. הוא יעשה מה שטוב לאמריקה, אנחנו נעשה, ואני אעשה מה שטוב לישראל, והשותפות בינינו היא מאוד איתנה.
เรื่องของการสังหารคาเมเนอีเนี่ยนะคะมันกลายมาเป็นประเด็นว่าเป็นแผนหนึ่งของอิสราเอลหรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีรายงานจากสื่อในสหรัฐว่าทรัมป์เนี่ยได้ยับยั้งแผนของเนทันยาฮูที่ต้องการสังหารคาเมเนอีส่วนเนทันยาฮูเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือยอมรับรายงานดังกล่าวอย่างตรงๆนะคะแต่ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้นำอิสราเอลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสหรัฐเขาพูดถึงประเด็นนี้นะประเด็นการลอบสังหารคาเมเนอีเนี่ยบอกว่ามันจะไม่ได้ไปทำให้ความขัดแย้งไปไกลขึ้นนะคะแต่ว่าบอกว่ามันเป็นการทำให้ความขัดแย้งยุตินะคะอันนี้เป็นความเห็นก่อนหน้านี้ของเนทันยาฮู